ไหมนั่นน่ะอายา ล่วงไปแล้ว
โดนแบบนี้เลย
นี่อะไรอ่ะ
หมา
หมาเหรอ
ไว้
วาย หมาตกเลย อันไหนหมาตัวเล็ก
นี่
นี่แล้วอันไหนหมาตัวใหญ่ แล้วเวลามาวิ่งวิ่งยังไงครับ อื้อหืออื้อหืออื้อหือโอ้โหโอ้โห โอ้โหไม่รู้ว่าม้าวิ่งสนุกหรือคนวิ่งสนุกกว่ากันเนี่ย
ย่า
อ๋อม้ากินหญ้าเหรอครับ
ยำยำยำ
ย่ำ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  อ๋อมีม้าซ่อนอยู่ตรงนี้ สองตัว
ตัว
แล้วแมวซ่อนอยู่ตรงไหน
บน
อ๋ออยู่ข้างบน
ล่าง
อ๋อข้างบน
ล่างบน ล่างบน
ม้าภาษาอังกฤษว่าอะไรครับ
อด
ฮอตด้วย หมูภาษาอังกฤษว่าอะไรครับ
อุด
อุดพี่เจตอบได้
พริก
โอ้โห เก่งจังเลยขอจับมือทีนึงโอ้สุดยอดสุดยอดหมีภาษาอังกฤษอ่ะ
แบ
โอ้ยสุดยอดได้3คำแล้วนะระหว่างหม่ามีกับป๊าป๊าพี่เจกลัวใครมากกว่ากัน
จิตจิต
กลัวยายจิต
เล็ก
ป๊าป๊าจะหยิบให้พี่เจทีละ1ชิ้นนะแล้วพี่เจตอบป๊าป๊าว่า มันคือเริ่มต้นที่
คู่